เช็คเลยชาวเน็ตว่าไงหลังเรตติ้งเปิดตัว EP 1 คุณหมีปาฎิหาริย์ออกสตาร์ทเป็นตอนแรกสำหรับคุณหมีปาฎิหาริย์ละครวายเรื่องแรกที่ฉายช่วง 2 ทุ่มครึ่งของทางช่อง 3 ซึ่ง feedback ของละครตอนแรกในโลกโซเชียลถือว่าเปิดตัวได้ดีพาแฮชแท็กติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งได้สำเร็จ ในขณะที่เรตติ้งสวนทางกัน เพราะทำไปได้แค่ 0.93 ถือว่าน้อยมากๆเมื่อเทียบกับละครช่อง 3 เรื่องอื่นๆ ที่เปิดตัวในตอนแรก เอาเป็นว่าแฟนๆ คุณหมีปาฎิหาริย์และสาววายทั้งหลาย ต้องมาลุ้นและ cheer up ส่งแรงใจ ดูสด EP หน้าให้เรตติ้งขยับขึ้นกันแล้วล่ะค่ะ ซึ่งด้านชาวเน็ตออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้กันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นถึงจะเป็นวายวัยรุ่น แต่ด้วยความที่อยู่ช่อง 3 ก็อยากให้เกิน 1.0 สักหน่อยนะ เอาเป็นว่าเรื่องอื่น จะลุ้นให้แตะ 3 แตะ 4 เรื่องนี้ลุ้นให้แตะ 2 แล้วกัน ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ปกติครับ เอาจริงแนวนี้ ในประเทศหนึ่งดูไม่มากเท่าแนวปกติ อาศัยที่แฟนคลับมียอด engage เยอะ พร้อมเปย์จริง แนวนี้คนดูผ่านทีวีไม่เยอะ แต่ดูผ่านออนไลน์เยอะ เรตติ้งก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับวายวัยรุ่น แค่นี้ก็ถือว่าสูงอยู่นะ ละครแนวนี้เรตติ้งไม่สูงเหมือนละครทั่วไป แต่กระแสนักแสดงจะดี เหมือนฝั่ง GMM นั่นเองล่ะค่ะ